สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ เอ ฟ ซี นะครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่เขามารับชมในช่องครูเที่ยงแอนควนนะครับมื้อนี้สิมาแกะกล่องนะครับผมคลิปนี้จะเป็นคลิปแกะกล่องเนาะตัวนี้เป็นอ่าคีย์บอร์ดมือหนึ่งนะครับ Yamaha PSR-SX600 นะครับเป็นตัวที่ครูเที่ยงถือว่าตัวนี้คือเป็นตัวที่ขายได้หลายนะครับในในในประเภท Yamaha เนาะ อาที่อ่าคือราคากะอาที่บ่ได้สูงหลายนะครับประมาณนี้นะครับถือแพงท่านตัดที่เอาครับผม PSR SX หกร้อย นะครับมีรีวิวหลายๆคลิปที่ครูเที่ยงเฮ็ดไว้นะครับตัวนี้จะมืออื่นเพิ่นสิมาเอานะครับผมบ่แม่นส่งนะครับมืออื่นเพิ่นจะมารับนะครับจากอ่าเป็นอ่าหมอลำกิตติคุณนะครับสายลมหวนนะครับจากอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับตัวนี้เพิ่นสิมาเอาเองเนาะพร้อมขาตั้งนะครับ อ่ะส่วนของแถมนะครับนี่หนังสือสามเล่มนะครับ หนังสือสามเล่มนะครับเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามอันนี้ครูเที่ยงแถมให้นะครับใน อ่าสเปคของ Yamaha SX หกร้อย นะครับอ่ะมาแกะกล่องครับผม แกะกล่องไปพร้อมๆกันนะครับ แต่สิมีว่าเป็นหยังคลิปแกะกล่องคือจังไดถ่ายคลิปนะครับแกะกล่องซื้อคือได้ถ่ายคลิปนะครับเป็นการยืนยันนะครับว่า คีย์บอร์ด สินค้ามือหนึ่งนะครับ อันนี้อะแดปเตอร์นะครับ ของแท้จากบริษัทนะครับผมมีบาร์โค้ดนะครับมีบาร์โค้ดมีอย่างเรียบร้อยนะครับมีบาร์โค้ด มีอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ สาย นะครับ เป็นของใหม่ มือหนึ่งนะครับของใหม่ก็คือ <laughs> ของใหม่นะครับเด้อ กูอย่างที่บอกของเก่ามาขายเป็นของใหม่นะครับเป็นของเก่าก็คือมือสองก็คือมือสองนะครับมือแรกก็คือมือแรกนะครับอันนี้คืออะแดปเตอร์นะครับ ไว้นี่ก่อน อันนี้ stand วางโน้ตนะครับนี่ stand วางโน้ต นะครับของใหม่มือหนึ่งนะครับผมตรงรุ่นนะครับเด้อนี่ stand วางโน้ต ไว้นี่ก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นี่นี่สิมีกระเป๋า นะครับนี่กระเป๋ากระเป๋าสีคือที่สีเป็นโตโตป้องกันเป็นในโต นะครับฝากไปถึงลูกค้าทุกท่านนะครับที่ซื้อคีย์บอร์ดนะครับผมอย่าทิ้ง อย่าอย่าเอากล่องถิ่มนะครับผมอย่าเอากล่องทิ้งเพราะว่าข้างกล่องนี่สิมี number นะครับสิมีเป็นอ่า คิว อาร์ code เป็นประกันของบริษัทนะครับและก็กล่องนี่สมมติว่าท่านอยากขายต่อหรือท่าน อ่าอยาก ส่งต่อหรืออยาก turn อย่างอย่างสิครับคือกล่องนี่คือใส่มีประโยชน์มากๆนะครับผม เดี๋ยวตัวนี้ที่เอาขึ้นมานะครับปึ๊บ อ่านะครับผม มาแล้วครับผมอันนี้คือ เอส เอ็กซ์ หกร้อยนะครับ กระเป๋านะครับ นี่ กระเป๋าตรงรุ่นนะครับเด้อกระเป๋าตรงรุ่นเดี๋ยวให้เบิ้งนะครับ กระเป๋าเป็นกระเป๋าผ้านะครับบุฟองน้ำอย่างดีนะครับของ Yamaha นะครับ เดี๋ยวจะแกะกล่องมา ไว้นี่ก่อนนะครับกระเป๋าใส่ไว้นี่ก่อน ฟึบนี่นะครับผม นี่ครับเบิ้งซอยติดนะครับ <laughs> ยังไม่ได้แกะนะครับผมยังไม่ได้แกะนะครับอันนี้คือ จาก บริษัทนะครับผมจากบริษัทเลยนะครับ เดี๋ยวยังลดลดกล้องน้อยหนึ่งนะครับลดกล้องลงนั่นนี่ โอเคนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับเด้อทักทายเข้ามาได้นะครับสอบถามไปตลอดนะครับถ้าเป็นมือหนึ่งครับแต่ถ้ามือสองนี่กะ มันกะแล้วแต่ช่วงเนาะ ครับผมจะบ่ได้เอา อ่าแนวห่อออกเลยครับเพื่อป้องกัน ป้องกันการเป็นการเป็นรอยนะครับป้องกัน บ่ให้ เป็นการถนอมนะครับจะบ่เอาออกจากถุง ใส่ไว้ยังซี่นะครับผมหาถุงห้องไว้ ไม่เอี่ยมอ่องครับผมมือหนึ่งร้อยพันเปอร์เซ็นต์ ครับมือหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวจะเสียบอะแดปเตอร์ครับสิทดสอบอะแดปเตอร์ก่อนเนาะเดี๋ยวที่คลิปนี้จะเป็นการเช็คเสียงให้ฟังโดยคร่าวๆนะครับ แต่อาจสิบ่ได้ เดี๋ยวเสียงแซมเสียงหยังก็จังไปรีวิวก็จังไปดูอีกไปเบิ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับขอขอเวลาเห็ดจักหน่อย ตัวนี้จะมี เสียบไม้ได้เด้อครับเด้อ เอ ดี หกร้อยเนาะหลายๆท่านที่ติดตามช่องครูเที่ยงก็จะเบิ่งหลายคลิปแล้วเนาะครับเนาะท่านใดที่เบิ่ง ติดตามมาโดนก็สิเบิ่งหลายคลิปแล้วนะครับ เพราะว่าครูเที่ยงเฮ็ดไป ขายไปหลายตัวแล้วนะครับ ท่านใดอยากได้งบส่ำใดก็ติดต่อเข้ามาคุยกันได้ครับ เสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวจีให้เบิ้ง เดี๋ยวมาดูพอร์ตต่างๆนะครับ ดูพอร์ตต่างๆนะครับ ในพอร์ตต่างๆนี่ก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับผม สิบหก โวลต์นะครับ รุ่นนี้ใส่ สิบหก โวลต์ประมาณ สิบสอง นะครับ แล้วก็จะมี pedal นะครับ ตัวนี้ใส่ pedal ได้สองอันนะครับ จะเป็น footswitch กับ sustain ก็ได้นะครับ output แอล อาร์ นะครับ phone อันนี้เสียบหูฟังครับ นะครับ aux in นะครับ อันนี้คือใส่แซมเสียงได้นะครับ mic input ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี แล้วก็ host ยู เอส บี นะครับ นะครับโลโก้ Yamaha ขึ้นมาแล้วครับ อันนี้จะเป็นเสียง เดี๋ยวก็ยังจะเบิ้งเสียงจากโรงงานนะครับเด้อนี่เป็นการทดสอบคร่าวๆทดสอบเสียงไปพร้อมๆกันนะครับ แกะกล่องทดสอบเสียงคลิปนี้ เปิดสวิตช์นะครับผมทดสอบริมครับ อันนี้คือเสียงเปียโนนะครับผม เสียงที่หนึ่งครับ เปิดเครื่องขึ้นมาจะเป็นเปียโนครับ อ่า โอเคนะครับ ผมดังทุกริมนะครับ เสียงเปียโนนี่ดังดีแฮงครับรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้จะชิปเสียงนะครับที่ที่ดังคุณยังคิดว่าดังละเอียดนะครับผม ถึงแม้สิเป็นรุ่นรุ่นเล็กนะครับในสกุล เอส เอ็กซ์ นะครับ เอส เอ็กซ์ ก็จะมี เอส เอ็กซ์ หกร้อย เนาะคือตัวนี้นะครับน้อยที่สุดในซีรีส์นี้ แล้วก็ เอส เอ็กซ์ เจ็ดร้อย นะครับ เอส เอ็กซ์ เจ็ดร้อย ก็สิใหญ่ขึ้นมีจอสัมผัสนะครับ แล้วก็ตัวท็อปเขาคือ เอส เอ็กซ์ เก้าร้อย นะครับ แต่ตัวนี้คือตัวน้อยสุดแต่เสียงนี่ครับบ่ธรรมดานะครับ เสียงดีนะครับผม อ่ากลอง